เออเขามาฟ้อง
ระวังบอสผมทำไมครับเนี่ยบอสผมเกี่ยวอะไรคือผมไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว
บอสคุณอ่ะบอสคุณอ่ะแอบจีบสาวอยู่คุณแค่ไม่รู้
บอสผมไม่เคยจีบสาวอยู่แล้วครับ
เนี่ย เขาพูดแบบเนี้ยเขามาบอกผมแบบเนี้ย
เขา แอบชอบฟาใจเขาแอบชอบฟาใจ
เนี่ยเขามาบอกผมแบบเนี้ย
โอ้โห
เฮ้ยผู้หญิงเขาชื่อเอ็มจีเหรอ
น่าจะใช่ครับ เป็นไรอ่ะ
อะไรเป็นไรอะไร
แล้วมาไม่ลงมา
อะไร รถมันร้อนตากแอร์อยู่ทำไม
โอ้ยสภาพ
ลงมาดิลงมาดิ
ไม่ได้เรียบเพียว
มาว่าอะไรนีออนมันไม่ได้จีบ
ไม่ได้ว่าอะไรครับผมยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ไม่ได้ว่าอะไรเห็นนีออนบอกโทรมาโทรมา
อันเนี้ยคุณร้อนอันเนี้ยคุณร้อนอันเนี้ยคุณเริ่มร้อนตัวจะทำให้ผมอะ
ผมยังไม่ได้ว่าอะไร
ไม
หนักกว่าเดิม
่
เลยครับ
อีกนะเนี่ย
ได้ร้อนตัวก็บอกเซฮายให้เขาจะได้ไม่เข้าใจผิดว่ามันไม่ใช่การจีบ
ไม่ผมไม่ได้ว่าผมยังไม่ได้
ใช่ตอนแรกเขาก็ไม่ได้เข้าใจผิดแหละ
พูดอะไรเลย ใช่ใช่
แต่คุณเรมๆอ่ะพูดแบบเนี้ย
อ้าว
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
เขาอาจจะเข้าใจผิด
ใช่อันนี้คืออะไรครับเนี่ยโคตรงงอ่ะ
ไม่ก็เมื่อกี้นีออนบอกว่าเซฮายโทรมาเหมือนดุไม่ใช่เหรอเข้าใจผิดไม่ใช่เหรอนีออน
ไม่เขาก็เขาเห็นรูปไงเขาก็เลยถามดูว่าเอออยู่ไหน เขาเป็นห่วงไงครับ
อ๋อ แต่ก็คือไม่ได้เข้าใจผิดอะไรถูกไหม
เขาไม่เข้าใจผิดอะไรหรอก
ใช่ผมยังไม่ทำอะไรเลยอันนี้คืออะไร
ไม่ไม่นอกจากจะกลัวเข้าใจนีออนผิดก็กลัวเข้าใจเราผิดด้วยไงไม่ใช่อะไร
อะไรผมจะไปเข้าใจผมจะไปเข้าใจผิดอะไรครับนี่ผมไม่
เดี๋ยวเราจะเสียหาย เจแฟงมันถ่ายรูปคู่เรากับนีออนลงแล้วมันวงรูปหัวใจขนาดนั้นน่ะใครเห็นก็อาจจะเข้าใจ
ก็นั่นสิก็นั่นสิ
ก็นั่นไงผม
ผิดไงถูกปะล่ะ
ก็นั่นน่ะสิก็นั่นน่ะสิคืออะไรครับเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ต้องไปถามเจ๊แฟงเองอ่ะมันมั่วซั่วตัวเหลงตลอดเลยเจ๊แฟงเนี่ย
เอ้า เอาแล้วเขาถ่ายทำไมครับผมก็ไม่รู้นะ
ก็ยืนคุยกันตั้งหลายคนยืนคุยกันเฉยๆนี่แหละอยู่ดีเขาก็ถ่าย
ใช่ไง เออแต่ถ่ายแล้วแบบ บอกผู้หญิงอีกคนนึงเนี่ยไปเรียกยาจกมาเลยเนี่ยไม่เชื่อเอามาเป็นพยานได้เลยยืนตั้งหลายคน
มันจะต้องเป็นพยานทำไมครับเนี่ยคืออะไร
เอาก็เซไฮจะมาถามนู่นถามนี่อะไรล่ะ
อ๋อผมไม่ได้
เราไม่ได้อะไรเราก็ไม่ต้องถามเยอะดีก็แค่นั้นจบไปเนี่ยเราถามเยอะอะ
ไม่ เออผมไม่ถามอยู่แล้วครับผมเห็นอะไรผมก็คิดอย่างนั้นแหละครับ ได้ไปบอกถูกด้วย
คิดอย่างนั้นคือคิดอย่างนั้นคือ
จะได้ไปบอกถูกด้วย
ไปบอกถูกคืออะไร
เอา
เปล่าไม่มีอะไรครับ
บอสคุณอะคุณอะระวังบอสคุณเหอะเซฮาย
เอาระวังบอสผมทำไมครับเนี่ยบอสผมเกี่ยวอะไรคือผมไม่ได้
เออเขามาฟ้อง
บอสคุณอะบอสคุณอะแอบจีบสาวอยู่คุณแค่ไม่รู้
ทำอะไรอยู่แล้ว โอ้โห บอสผมไม่เคยจีบสาวอยู่แล้วครับ
เนี่ย เขาพูดแบบเนี้ยเขามาบอกผมแบบเนี้ย
เขา แอบชอบฟาใจเขาแอบชอบฟาใจ
เนี่ยเขามาบอกผมแบบเนี้ยผมยังไม่เชื่อเขาเลยเขายังไม่มีหลักฐานมาตอบครับ
โอ้โห ไม่มีทางเป็นไปได้100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่เซฮายมันอวยบอสมันอะไม่อยากคุยกับมันแล้ว
100 ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ไม่อันนี้ไม่ได้อวยนะ
เซฮายมันชอบอวยบอสตัวเองอะ
อันนี้ไม่ได้อวยนะผมก็ว่าบอสไม่น่าจะทำอย่างนั้นอะ
ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ครับจริงๆมันเป็นไป
จริงๆผมถึงบอกให้คุณเรียมๆไปหาหลักฐานมาครับ
มันเป็นไปไม่ได้ครับคุณเลมคือมันเป็นไปไม่ได้โอกาสคือ0.00000000000%ครับที่จะเป็นอย่างนั้น คือมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับมันเป็น impossible
ทำไมถึงมั่นใจขนาดนั้นว่าบอสคุณจะไม่จีบใครก่อนอะ
แล้วไอ้เรื่องแล้วที่เรื่องที่อา
100% ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์
เออแล้วไหนจะเรื่องที่เซฮายจีบพี่กฐินอีกอะ
หืมอะไรครับอันนี้ไม่เกี่ยวนะ อันนี้ไม่นับนะครับ
เห็นว่าพอเป็นเรื่องตัวเองแล้วไม่นับเลยอะนีออนดูดิ
ไม่นับครับไม่นับ
มันก็ได้เหรอวะ
นี่ไม่เกี่ยวครับ
แล้วตกลงใครจีบใครก่อน
อะไรไม่มี
ก็จีบกันทั้งคู่อะ
อ้าว
เออ
เห็นไหม
คนมัน
แล้วเมื่อกี้หาว่า อาผมไปจีบเขาก่อนได้ไงเนี่ย
ก็จีบก็คุณเสียอาการก่อน
ไม่ได้เสียอาการครับผมปกติดีมากแบบว่า
เสียอาการก็ดูดิ
ไม่มีครับ
แค่เสียงเวลาพูดถึงพี่กฐินก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วอะกบไม่มิดอะปิดไม่มีอะดูดิดูดิโอ้โหไม่ได้ยิ้มเลยอะหัวเราะด้วยดูดิ
ไม่ได้ยิ้มครับปกติ
อันนี้ปกตินะครับไม่มีพิรุธอะไรเลยนะ
เปล่าครับอันนี้คือปกติใช่อันนี้คือปกติ
โอ้โหอาเนี่ยอวย
ใช่ใช่
มาก
อวยกันอีกแล้วอวยกันอีกแล้ว
ไม่ก็ปกติเขาก็เป็นแบบนี้อยู่แล้ว
น่าเบื่อว่ะ
ๆใช่ครับผมเป็นคนแบบว่ามองโลกในแง่ดีอารมณ์สดใส ยิ้มแย้มแจ่มใส
ใช่ครับ
<laughs>
ร่าเริงครับเป็นคนร่าเริง
ล่าเริงก็แย่แหละ
อ๋อ แล้วผมเป็นคนไม่ร่าเริงตรงไหนครับผมเป็นคนร่าเริงนะ
แต่จริงๆเซฮายเป็นคนใจเย็นนะเรายังจำเรื่องหมีได้อยู่เลย
โอ้ผมเป็นคนใจเย็นครับใจเย็นมากใจเย็นที่สุด
ตอนนั้นแบบใจเย็นสุดละจริง
ในนี้
อืมอันนี้เถียงสุดใจ
ถูกครับถูกถูกถูกผมเป็นคนใจเย็นที่สุดครับพูดไปครับพูดไป
ๆอันนี้เรื่องไม่จริงละ
อันเนี้ยไม่จริง
เอ้า จริงครับผมเป็นคน
เมาปะเนี่ยอันนี้เมาปะเนี่ย กินเหล้าหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้เมาครับไม่ได้ดื่ม
กินเบียร์หรือเปล่า
ไม่เคยดื่มครับ ผมเป็นคนไม่ดื่มครับ นี่คือเหมือนโดนด่าแบบเหมือนโดนด่าว่าเมาหรืออะไรนี่
ไม่ได้ด่าแค่ถามเพราะว่าเมื่อกี้เราได้ยินเสียงลินอะไรสักอย่างไงเสียงน้ำแข็งเสียงแก้ว
เหมือนโดนด่าไหมครับ อ๋อ น้ำเปล่าครับ
อ๋อ โอเคโอเค อายร้อนก่อนใครเลยใช่หรอแต่ตอนนั้น
แล้วตกลงคือยังไงครับเนี่ยคือในทวิต ก็ตามนั้นใช่ไหมครับ
ตามนั้นคืออะไรมันไม่มีอะไรเจ๊แฟรงค์มันปั่น
อืม
ดี
โอเคครับปั่นก็ได้ครับ
เจ๊แฟรงค์มันปั่นจริงๆถามยาจกไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วบอกว่าไม่คิดอะไรเนี่ยแล้วก็คิดเนี่ย แล้วเดี๋ยวนีออนก็จะซวย
ผมไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วครับ
ผมไม่ทิ้งอาหรอกแหม
แล้วเราก็จะเสียหายด้วยใช่
จะเสียหาย
แล้วถึงผมเพื่ออะไรวะผมไม่
พอเรา
ยังไง
เข้าใจ
เป็นผู้หญิงอะเราเสียหายนะถ้าหาว่าเราแบบมาเนี่ยนีออนมาจีบเรากุ๊กกิ๊กหรืออะไรแบบเนี้ย
คือ แล้วผมจะเอาไป แล้วผมจะไปพูดทำไมครับผมไม่พูดอยู่แล้ว
เอาใครจะไปรู้ว่ามันเป็นเรื่องกฎแก๊งคุณไม่ใช่เหรอว่าห้ามจีบผู้หญิงก่อนถ้าคุณไปพูดในแก๊งแล้วคนในแก๊งคุณตั้ง40กว่าคนแล้วถ้าเขาเข้าใจผิดว่านีออนจีบเราขึ้นมา
ก็ผมไม่พูดอยู่แล้วครับ
อ๋อผมไม่มีทางเข้าใจผิดหรอกเพราะอาก็รู้อยู่ว่าผมไม่ได้เป็นคนที่จีบใครก่อน
อืม อ่าแสดงว่าคุณเรมเรมจีบ
เอา เมื่อ
ไม่ได้จีบใครทั้งนั้นนะจะบ้าเหรอ
นีออน เอายังไงครับเนี่ยงง
นีออนไม่จีบใครก่อนเลยเมื่อกี้ขุนแผนยังมาแฉอยู่เลยว่าแบบ อะไรนะเพื่อนเลิ
เออไอนีออน
กกับแฟนแล้วยังไปร้องเพลงให้แฟนเพื่อนฟังอยู่เลยปอบอะ
เอาง่ายๆคือ
โอ้ยอันนั้น
ฉายาเอ้ยไม่มันคือคอนเซปต์ของนีออนแล้วครับ
มันเป็น
เป็นคอนเซปต์
มันเป็น concept ที่ทุกคนเขาเรียกถึงผมเฉยๆครับจริงๆมันไม่ใช่ความจริงนะ
อะไรนะนีออนอะไรนะคอนเซปต์อะไรนะนีออนอะไรนะ
มันคือความจริงครับ
ไม่ใช่ความจริง
นีออนอะไรนะเซฮาย
มันคือความจริง
เฮ้ย
นักร้องเสียงเอื้อน จะล่อเมียเพื่อนอย่างเดียว
โอ้โห
อ่า เนี่ยแล้วคุณเชื่อไหมอะครับ
อ่ะ ไปเรียกถามคนในแก๊งก็ได้ครับแบบถามเรียงตัว
คุณเชื่อไหมอะ
มันเป็น character หรือเปล่า
เป็น character ครับ
ใช่ครับมันเป็น character ครับ เขาเป็นคนในนี่ขึ้นมาเขาบอกให้ผมเป็นแบบนี้ผมไม่อยากเป็นแบบนี้หรอกจริง
แล้วมันก็เป็นแบบนี้มาตั้งแต่มี character ให้มันอ่ะ เหมือนชอบอ่ะเหมือนชอบ
อืม
character นี้อ่ะ ได้ชอบหรือเปล่า
ๆไม่อะผมแบบรู้สึกอึดอัดมากเลยกับการเป็นแบบเนี้ย
อ่ะถามก่อน
ผมไม่รู้สึกเป็นตัวเองเลยจริงๆนะครับ
แล้วมึงยิ้มทำไม
ยิ้มเยิ้มอะไรนี่พูดแบบจริงจังเหรอเนี่ย
นั่งร้องเสียงเอื้อนล่อเมียเพื่อนอย่างเดียว
ไม่มียิ้มเลย
โอ้จำได้เลยพูดครั้งเดียวจำได้เลยอ่ะ
โอ้โหแล้วครับมันติดหูไง มันติดหูใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆไม่มีอะไรหรอกครับมันก็แค่คำพูดที่เขาพูดเล่นๆกัน
แล้วตกลง คุณเล็มเป็นอะไรครับเนี่ย
ไม่ได้เป็นไรเรายังไม่ได้ไปทำงานแล้วก็ฮะ
ก็เห็นไม่ผมยัง จะ ไม่ก็ประมาณอาทิตย์ก่อนหรือวันไหนอะที่แบบตอนกลางคืนอะพูดแล้วคุณเขินอะไรอะครับ
เขินอะไร
อ๋อ เขินอะไรครับก็วันนั้นคุณเขินอะไรพูดกับบอสแล้วเขินนะ
เขินอะไร
เรื่องคุณจะจีบบอสผมอะไรอะ
ไม่ใช่ละอันนี้อะไรคืออะไรงงเซฮายออกมาจากไหนเนี่ย
เอ้าก็คุณพูดอยู่ว่าให้ตามจีบตลอดนีออนก็อยู่วันนั้น
ใช่ใช่ใช่ที่หน้าบ้านไง
no วันนั้นพูดว่าตามจิกไม่ใช่ตามจีบ
คนเขาได้ยินกันหมดเล
ไม่แต่เมื่อกี้เขาได้ยินกันหมดเลยนะ
ไม่คือพวกเองอะหู
ย
มีผมก็ได้ยินนะ
เพี้ยนกันหรือเปล่าหูเพี้ยนกัน
คุณ
ไม่
หรือเปล่า
เลมครับคุณเลมครับ
มีผมยังได้ยินเลย มีเมทันยังได้ยินเลยว่าตามจีบ
หูผมเนี่ย
หูไม่ดีไงก็คุณแก่แล้วอะคุณเซฮายผมงอกขนาดนี้แล้วมีคนเรียกคุณว่าอาอีกอะคุณแก่ขนาดนี้หูคุณไม่ดีอะไปเช็คหูบ้างนะเราพูดว่าตามจิกไม่ได้พูดว่าตามจีบเลยสักนิดนึง
ดี ดีอะ เอาง่ายๆนะ หูผมอะ
หูไม่ดี
จมูกกับหูผมนี่ยิ่งกว่าหมาอะ
เอ้า
อันนี้คือว่าตัวเองใช่ปะ
อ่ามันดีอะมันดีแบบว่าแบบได้ยินแบบชัดเจนแจ่มแจ้งอะ ผมอะ
ฟังนะเราไม่มีวันจีบใครก่อน
เอา
แล้วเราก็พูดว่าตามจิกไม่ใช่ตามจีบด้วยเพราะว่าบอสคุณไม่มีความรับผิดชอบ
แล้วคุณยิ้มทำไมครับเวลาพูดถึงบอสผมอะ
แล้วที่เราต้องไปถึงที่หน้าบ้านก็เพราะว่าบอสคุณไม่ตอบข้อความแล้วโทรไปก็ตัดสายทิ้ง
แล้วคุณ ไม่เอางี้ดีกว่า เอางี้ดีกว่ามันมีอยู่วันหนึ่งที่อยู่ๆคุณก็ขึ้นรถบอสผมมาแล้วแบบ แอบไปเที่ยวกันมาหรืออะไรครับอันนี้ผมขอถามความจริง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แล้วพอเจอพวกผมปุ๊บแอบย่องลงเนี่ยย่องเงี้ย
ใช่หรอ
ลงรถแล้วย่องเงี้ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บแล้วค่อยๆไปอ่ะ
เอ้า เอ้า
ไม่ไม่ไม่มันคือ
อ้าวตกลงยังไงครับเนี่ยอ้าวแล้วบอกว่า
ดึบ
บอสผมไปจีบฟาใจอ้าวแล้วทำไมคุณขึ้นรถไปกับบอสผมนะครับ
ดึบ อึ๊บดึบย่องอยู่เงี้ยย่องอยู่เงี้ยแล้วก็หายไปอ่ะโคตรงงอ่ะ วันนั้นเขางงกันทั้งบ้านอ่ะ
เอ้า
อะไร
อ้าวสรุปเป็นยังไงกันแน่
ไม่ใช่
เอ้ยที่ผมพูดความจริงทุกคำด้วยผมไม่เคยโกหกด้วย
ที่เล่ากับผมมันไม่ตรงเลยนะ
ไม่ไม่วันนั้นคือจริงๆเรื่องจริงก็คือเขาอะจอดรถอยู่นี่แล้วเราอะแกล้งเขา อันเนี้ยเราจะแกล้งเขานั่นแหละแต่ประเด็น
มาแกล้งเขาอะไรครับ
อ้าวแล้วทำไม
คือเขาอะขับ
มันไม่มีแกล้ง
ไม่
รถกลับ
หรอกครับ
ไม่ไม่
บ้านเฉยเลย
มัน
แล้วทำไมไม่ไม่
การที่ขึ้นรถมานี่คือมันไม่ใช่การแกล้งกันหรอกครับคือมันต้องไปด้วยกันต้องไปไหนมาไหน
ทำไมอะ แกมันแกล้งได้เยอะแยะไปหมด
ไม่ไม่แล้วทำไม
มันแกล้งใครจะไปแกล้งครับเรา
มันแกล้งได้หลายรูปแบบ
แล้วทำไมถึง
ไม่แกล้งขึ้นรถกันหรอกครับคุณเดมเลม
แล้วทำไมถึงมาแกล้งบอสผมอะครับ
นั่นน่ะสิ
เออก็แค่อยากแกล้งอะต้องมีเหตุผลด้วยเหรอ
บอสผมน่ารักอะสิ
ไม่บอสคุณมึนอะ
เอ้าบอสผมมึนแสดงว่าน่ารัก เอ้า ว่าน่ารักไงบอสผมน่ารักไง จริงๆบอสผมหล่อไงแบบอยู่เฉยแบบสาวก็ชอบอ่ะมันเป็นเรื่องปกติอะครับมันอ่ะคุณอาจจะหลง
อัน อันที่บอสบอกไงฮะ
ไม่มันไม่ได้มีอะไรเลยวันนั้นน่ะ
หลง อาจจะมาแบบ อาจจะแบบหลงเสน่ห์บอสผมมันเป็นเรื่องปกติคุณไม่ต้องเขินครับมันเป็นเรื่องธรรมดา มาก
no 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 ไม่หลงสนงเสน่ห์อะไรทั้งนั้นแหละ
คือมัน
บอสคุณไม่เห็นจะมีเสน่ห์อะไรสักนิดนึงมีแต่ความมึนอะ
แต่ อ๋อ แค่นั้นแหละครับ
โอ้ยจะไฟไหม้อีกแล้ว
แค่นั้นแหละครับมันคือจุดเริ่มต้นแหละครับมันอาจจะแบบมันเขาไม่ได้มึนนะจริงๆแล้วอ่ะบอสผมอ่ะความจริง
มึนจะตาย
ออกจะเท่
พูดก็ไม่รู้เรื่อง
บอสผมออกจะหล่อ เท่จัดเท่จัด
เกินไปแล้วคุณเซฮายนี่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนี่ก็คงคิดว่าคุณแอบรักบอสตัวเองแล้วนะเนี่ย
อ๋อก็ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็คง
เอาจริงนะครับบางครั้งผมเนี่ย
รักและบอสแหละ
ผมยังแบบ ยังตกหลุมรักบอสผมเองเลยบางครั้งอะ
ใช่ครับบอสผมหล่อเกินอ่ะ
เวอร์มากแล้ว พี่กระถินอยู่ปะวะ
แต่ถ้าผมเป็นผู้หญิงผมก็เลือกตัวผมเองนะผมรู้สึกว่าตัวเองเท่ชิบหายเลย
ใช่ถ้าเราเป็นผู้ชายเราก็คงเลือกคบกับตัวเองเหมือนกันเราก็เท่มากเหมือนกันนะเท่กว่าบอสนาย
หึ
เอา
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เอาแล้วทำไมต้องเปรียบเทียบเป็นบอสผมอ่ะ
อันนี้อะไรครับเนี่ย
เอาก็พวกเองอวยบอสเองเกินอ่ะเราก็เท่เหมือนกันเราเท่มากกว่าบอสแกอีกอ่ะ
ไม่จริงครับอันนี้ไม่จริงครับบอสผมเท่สุดแล้วครับ
จริง เราอะเท่มาก
ถ้า ถ้านอกจากผมน่าจะไม่มีใครเท่เทียบเท่าบอสได้ละอันนี้ผมพูดเรื่องจริงเลย
เราอะเท่กว่าเซฮายด้วย
อะไรนะบอสเท่กว่าเซฮายด้วย
เอา
ไม่เราอะเท่กว่าเซฮายอีก พี่กฐินยังบอกเลยว่าเราอะหล่อมาก แล้วเวลาพี่กฐินจะมีแฟนใช่ป่ะแฟนพี่กฐินต้องดีให้ได้เท่าเราด้วย
เอาเป็นอย่างนั้นไป
ก็อะไรก็ เท่ เท่ก็ดีนะครับ แต่ก็อย่า
เออเมื่อกี้ชมบอสผมเท่เหรอครับเนี่ยเมื่อกี้คืออะไรครับเนี่ย
มาเท่
ไม่ได้ชม
งง
เราบอกว่าเราเท่กว่าไง
ก็ผมได้ยินนะ บอกว่าบอสเท่กว่าเซฮายงง
ไม่ใช่เราบอกว่าเราเนี่ยเท่กว่าแต่เราแค่ติดเรียกตัวเองว่าบอสไง
ผมได้ยินว่าบอส เท่กว่าเซฮายเออ
ไม่ใช่
โหก็ได้ยินชัดเจน
โอ้เนี่ย หูเราไม่ดีตั้งแต่ตามจีบแล้วอะไรเนี่ยโอ้
ตามจีบอ่านะยอมรับแล้วพูดว่าตามจีบ
ไม่ไอ้พูดว่าตามจีบนี่หมายถึงคำพูดที่เซฮายพูดแต่จริงๆมันคือตามจีบไม่ใช่ตามจีบ
ชัวร์ ชัวร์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 
ไม่ชัวร์อะไรทั้งนั้นแหละ
ชัวร์ชัวร์โอ๊ยปวดหลัง
ได้เซฮายเปิดศึกใช่ปะ
ไม่ได้เปิดศึกครับผมจะไปเปิดศึกทำไม
อย่าให้อยู่กับพี่กฐินนะโดนแน่แค่นั้นแหละ
เออ ไม่แล้วผมทำอะไรผิดนี่ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลย
ก็ผมได้ยินจริงๆนะวันนั้นอ่ะ
ก็เซฮายพูดเรื่องไม่เป็นเรื่องอะไม่ก็หูไม่ดีแล้วจริงๆนีออนเนี่ยไม่น่าจะหูไม่ดีเลยนะเป็นคนชอบฟังเพลงชอบร้องเพลงขนาดนี้ต้องหูเพี้ยนขนาดนี้ได้ไงเนี่ย
ไม่เพี้ยนครับคือหูดี
ไม่ผมยังฮะอยู่เลยตอนนั้นอ่ะ
ใช่เขาหากันทั้งบ้าน
เขาฮะกันทั้งบ้านเลยนะ
ไม่หาอะเมทันก็ต้องไม่ได้ยินแบบนี้แน่นอน
เมท่านได้ยินแบบนี้วันนั้นเขาก็พูด
ไม่เมทัน มีผมยัง ถามเลยได้ยินเป็นจีบเหมือนกัน
ใช่คนเขาก็พูดอย่างนั้นผมได้ยินกันทั้งบ้านแล้วจะบอกว่าคนคนเดียวจะได้ยินแบบสี่คนได้ยังไงครับแบบ
ใช่
ไอ้นี่มันแปลกๆนะ
ไม่แล้วไม่คิดถึงความ make sense ของใครมันจะไปพูดว่าตามจีบอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันทุเรศเกินไปเลยมันคือตามจีบไม่ใช่ตามจีบไปแค่บริบทมันก็ไม่ใช่แล้ว
ไม่ก็แบบ คุณอาจจะแบบเออ ไม่ คุณเรมเรมฟังนะความในใจอ่ะมันหยุดหลุดออกมาเข้าใจปะครับแบบหลุดออกมาแบบหลุดออกมาครับ
ไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละความในใจก็ไม่มี
มันมีครับคนทุกคนมันมีอยู่แล้วครับความในใจอ่ะแต่มันเลือกที่จะระบายให้ถูกคนอ่ะ
อาจจะหลุดพ้อออกมาตอนที่แบบเราคุยเรื่องนั้นไง
ใช่ มันมีหมดแล้วครับแบบความในใจอ่ะมันแต่เขาไม่เลือกที่จะพูดกับทุกคนไงเขาต้องเลือกคนที่พูดด้วยผมรู้
อ่ะแล้วทำไมวันนั้นถึงแบบ คุยส่วนตัวครับ
ถูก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 
ไม่ก็มันเป็นเรื่องในเจ็ดบาปไงคือเรื่องในเจ็ดบาปบางครั้งมันไม่ควรเอามาพูดกับคนข้างนอกคนอื่นที่เขาไม่มีสิทธิ์รับรู้ไม่แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าคนไหนที่มีสิทธิ์ตัดสินใจได้บ้างตรงนั้นน่ะ
คุยแบบรวมไม่ได้ เอ้าผมก็คนในแก๊งเหมือนกัน
ตอนนั้นน่ะเรายังไม่รู้เลยว่าเป็นนีออนน่ะ
โอ้โห
ก็นีออนเปลี่ยนสีผมที่เราบอกไงตอนแรกนีออนใช้สีขาวแล้วเปลี่ยนมากลับมาใช้สีเนี้ยไงเราก็เลยจำไม่ได้
ไม่ปกติผมใช้สีนี้อยู่แล้ว
นั่นแหละนั่นแหละเราก็ไม่รู้ไงว่าปกตินีออนใช้สีอะไร
อ๋อ จำแม่นนะสีขาวเนี่ย
แล้วมีเมทันด้วยเราก็เลยบอกว่าต้องคุยส่วนตัวเพราะว่าถ้าคุยกับคนอื่นมันไม่ได้ไงถ้าคนอื่นรู้อ่ะ
ครับโอเคครับเชื่อแล้วครับ
ควรจะเชื่อตั้งนานแล้ว
เชื่อครับเชื่อมันไม่มีอะไรเลยครับ
เจแฟงมาอีกแล้วเนี่ย
รู้เลยว่าไม่มีอะไรไงก็ไม่ได้อะไรก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีอะไรไงครับ
เกิร์กหน่วย พี่นี่คู่จิ้นเกิร์กหน่วยปะ
ใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอยู่แล้ว
เกิร์กหน่วย
ใช่ไม่มีอะไร
เรื่องธรรมดา
เกิร์กหน่วยกล้วยเนิร์ก
คือไม่มีอะไรครับ นั่นเอง
อยากบอกว่าเธอมีแฟนคนหนึ่งที่แอบไปหึงเธอทุกวันทุกวัน
มันต้องแบบ มันต้องเธอกับฉันเราเป็นอะไรดี
ร้องให้พี่กฐินไหม
ไม่รู้อะไรสักอุ๊ยรถโอ้ตัวบักเลย เฮ้ยใครโดนอุ้ม
ใครโดนอุ้ม ไม่ไม่หอเปไหมอ่ะ